เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม คนสร้างเกม อี พี ที่ สอง สาม เอ่อ อี พี ที่สี่แล้วครับ ก็พอเราเข้ามาถึงก็ บริษัทเราได้รับรางวัล เกมนานาชาติครั้งที่หกครับ ในการสาขาออกแบบยอดเยี่ยมเกม Speed หนึ่ง นั่นก็คือเกมแข่งรถที่เรา ทำเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปดนตรียอดเยี่ยม Super Sergio Bros Nintendo อ่ะ ที่สอง ลากวาง คารอยซอฟ เกมที่แย่ที่สุดไม่ใช่เกมเราหรอก Street Cleaner Capcom รางวัลที่หนึ่ง Omega Man เฮ้ย โอเค เอาละ ฉบับใหม่ล่าสุดของนิตยสารเกมเมอร์ได้มาถึงแล้ว ยังงานเหรอ โอเค โห เรามีฐานแฟนเกมเพิ่มขึ้นแล้ว กิริเบส เธอคนนี้นั้นทำหน้าที่อะไร คุณพยายามจะบูตภาพ ไม่ ไม่เป็นไร <laughs> ขอบใจนะ เธอ เธอเป็นนัก เธอเป็นนักเขียนโปรแกรมเธอไม่น่าจะมาบูตภาพอะไรตอนนี้ โอเค เสียงเสร็จแล้วต่อไปเรามาทำงานภาพกันนะครับ งานพงานภาพ แล้วเดี๋ยวปีนี้เราจะทำเกมเขียนเอาไว้สักเกมหนึ่ง ส่งงาน โอเค เดือนหนึ่งสัปดาห์ที่สองเราก็เลิกงานยามดีครับคุณผู้ชม เราจะมาสร้างเกม ปีนี้เรามีกำไรอยู่ สองพัน ฝ่า เราก็จะ เข็นเกมแข่งรถก็มีครั้งหนึ่ง ผมว่าแข่งรถอะมันไปได้แหละ เกมปริศนากับภาพยนตร์อย่างงั้นเหรอ เกมที่เป็นนิยายเสียงนี่จะเป็นเกมแบบเล่าเรื่อง แล้วก็ไปคอมโบกับภาพยนตร์ เอาปริศนามารวมกับอะไร ปริศนาลึกลับ ปริศนายังไม่พอ ลึกลับอีกต่างหาก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาปริศนากับลึกลับรวมกัน ไขปริศนา ต้นทุนหกพัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรับจ็อบ <laughs> เดี๋ยวเราไปรับจ็อบมาโปะได้หกพัน รับสักสามจ็อบ ตกลง มันต้องไม่เรียบง่ายเว้ย มันต้องไปเน้นที่ความประณีต สมจริง โลกของเกม ปริศนาต้องสมจริงเยอะๆ เราไม่เคยสร้างมาก่อนเลย ใครครับจะเป็นผู้เสนอเนื้อเรื่อง นักเขียนเลเวลหนึ่ง อ่า คนเสนอเนื้อเรื่อง โอ้ ตายแล้ว ได้ดีสุดแค่นี้แล้ว พนักงานก็งง อย่าว่าแต่พนักงานงงเลยครับ ผมเป็นเจ้าของบริษัทผมยังงงเลย <laughs> คิดได้ยังไงว่าปริศนาที่ลึกลับ ปริศนาลึกลับ เอ้า เฮ้ย เครื่องเกมใหม่ มีเครื่องเกมใหม่ออกมาอีกแล้ว สวัสดีสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน วันนี้เราขอประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือ นีออนจีออน ใกล้จะถึงยุคของ PlayStation แล้วผมว่า เราจะวางขายเกมสนุกมากมายนะครับ เกมมาขายนะทุกคน สาม สามล้านเครื่องอย่างนั้นเหรอ เอาที่กีเลขามันแนะนำว่าอะไร เลขา เมื่อกี้คุณแนะนำว่าอะไรครับ อัพเลเวล ไหนวะ คนไหนเลเวลหนึ่ง นี่นี่นี่คนนี้ โอเค อัพเลเวลให้นางเก่งๆขึ้นหน่อย เชิญอัลฟาสำเร็จแล้ว เอาคุณผู้กำกับ พอถึงเวลาจะให้ทำงาน พลังงานหมดอีก เดี๋ยวผมว่าผมต้องไล่ตาลุงคนนี้ออกแล้วแหละ เพิ่มสร้างสรรค์ ใช่อนุญาต พันแปด เออเอาใส่ไปเถอะ ผมสามารถพิมพ์ตัวเลขลงไปได้ไหม ขี้เกียจกดเหลือเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ สำ- ให้ทำให้สำเร็จนะ เยี่ยม เอาเลย โอ้โห สุดยอด เอาแล้ว เลขาครับ เอ่อ ขอดูตะลุงคนนี้หน่อยครับ นักเขียนโค้ดเนี่ย นักเขียนโค้ดที่ไม่เคยเขียนโค้ดเลย เดี๋ยวตะลุงนี่ก็จะกลับบ้านแล้ว พลังงานหมด ดนตรี ฮ่าฮ่าดนตรี คือทำได้ดีสุดแค่นี้เหรอวะ อะไรกัน เพิ่มภาพเนี่ยภาพห้าสิบแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว บักยี่สิบหกแต่บักเยอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรรับได้ค่ะ อี ไอ เอส กำลังจะเลิกจำหน่ายอีกสามเดือน คือ อ่ะโฆษณาซะหน่อย คือเราเนี่ย อ่า เราจะลงในนั้นทำไมนะ ไม่น่าเลยเสียตังค์ฟรีสามร้อย ปริศนาซ่อนเงื่อน หนึ่ง นี่ เกมนี้คือเกม Mystery แล้วมันเขียนอย่างนี้เปล่าวะ มันต้องออกเสียงอะไรนะ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอ Google ก่อน Mystery เขียนอย่างนี้แหละ ความลึกลับ หนึ่ง ตกลง ส่งเลย ส่งเข้าประกวด ส่งเข้าประกวด สิบเก้าแต้ม โอเค คิดว่า คิดว่าจะขายได้เพราะเราอันนี้คือการเข็นเข็นแบบเข็นชั่วคราวก่อนเราทำเกมจริงเราจะหาทุน จากตรงนี้นิดหน่อย ยังก็ยังติดท็อปสิบอยู่นะครับ คือเรามาลองเกมไงแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างเกม เดี๋ยวเราจะสร้างเกมใหม่อีกเกมหนึ่งบนเครื่อง อี ไอ เอส เนี่ย จะเลิกวางจำหน่ายแล้ว เราจะมาทำเกมบนเกมคิดต่อ เพราะว่าเกมคิดเราต้องไอ้นี่ เกมคิดมันจะทำ อาร์ พี จี ไม่ได้มันต้องเป็นกระดานเนอะ กระดานมาคอส อย่างนี้เหรอ กระดานมาคอสแล้วกันนะ อันนี้เป็นเกม ทุนสร้าง สามพันสองอันนี้เราจะเป็นเกมสร้างแบบ ลองตลาดลองตลาดลองเชิงตลาด ไม่ต้องสมจริง เน้นเรียบง่าย เน้นเรียบง่าย <laughs> คนที่จะเสนอคือคนที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ นั่นก็คือ เกมมาคอสเออใช่เกมมาคอสเขียนลงมา เขียนลงมาเยอะ เอาได้แค่นี้เหรอ ลุยเลย สวัสดีเซลแมนมาเยอะ วันนี้เราไม่ซื้อแล้วกัน เพราะเรายังไม่รู้เราจะบูตอะไรนะครับ เอ่อ ตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย มิสเตอรี่ ยอดขายไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เอมิลี่เลต เสียง จะทำเสียงเหรอ เพิ่มต้นทุนนะ ไม่เอา คือเรามาลองตลาดเฉยๆไงว่าเกมมันเข้ากันได้เปล่า แค่นั้นแหละ แต่คนนี้เลย ไมโครเอ็กซ์ฟังประกาศเครื่องเกมใหม่ อ้าว สวัสดีสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน วันนี้เราขอประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือเกมสวอน เราจะวางขายเกมตัวใหม่ที่มาขายนะทุกคน เครื่องเกมพกพาล้ำยุคเครื่องนี้มัก มักมีนักสร้างเกมจำนวนมาก เราเข้าคิวกันเลยแหละ เราควรคิดว่า เอาเหรอ โอเค โอเค ได้ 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 งั้นเดี๋ยวเราจะมาหาทุน แล้วก็ไป ซื้อเครื่องเกมนั้นมา แล้วเราจะ อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะทำบน โอเค เราได้ฐานผู้ติดตามมาเพิ่มมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเครื่อง เกม เกมบอย เกมบอยธรรมดาเนี่ย ใส่เสียง เออ โยนลงไป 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 เออ ประมาณนี้แหละ เฮ้ย ไม่ต้อง เอ้ย ยอดขายได้เท่าไหร่เนี่ย ปีนี้ขาดทุน เป็นเกมที่คล้ายกันมาก เกมของเราเพิ่งออกวางตลาด วันนี้ปีนี้ไม่ไป เรา เราต้อง เดี๋ยวเราจะสร้างเกมบนไอ้นี่ อ่ะ อี ไอ เอส เลิกจำหน่ายไปแล้ว เราต้องไอ้นี่ก่อน ทำให้ได้กำไรก่อน ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ ยอดขายปีนี้ หนึ่งแสนห้า ปีนี้เราต้องการยอดขายสักสามแสน สามแสนก๊อปปี้ ไม่รู้จะได้เปล่า ส่งไปเลย เอาละเราจะมาดูสัญญากันนะครับว่า หนังพินบอลอย่างงานเหรอ เขา ซื้อเกมที่สิบสองเกมอะไรอะ เอ้า เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนชื่อเกมเหรอเนี่ย ไม่ไม่เรากำลังประหยัดตังค์ โอ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้มีเครื่องเกมออกมาใหม่บ่อยจังอะคุณผู้ชมครับ Super อี ไอ เอส หลังจากที่มันยกเลิก อี เอส ไป เรา ผมว่าเครื่อง เราต้องพยายามเอาอนุญาตใบอนุญาตให้ได้ เราลืมตั้งชื่อเกมให้ตายสิ รีบกดไปหน่อย มือลั่น มือลั่น ยอดขายสัปดาห์แรก หกหมื่น ดับเก้า โอเค ปีนี้เราไม่ค่อยอู้ อู้ฟู่เท่าไหร่ยอดขายของเรา เพราะเราจะมาเน้นรับ รับจ็อบ แล้วก็เอา เอาตังค์ เอาตังค์ไปสร้างไอ้นี่ เฮ้ย เราจะได้ยอดขายจะได้สามแสนแล้ว เอ่อ เพเกียร์นี่แชร์อัตราส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียว สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีอะไรอีกไหมเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นห้าพัน ให้ตายสิ แพงชะมัดเลย หก สิบเก้า สิบหก สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ต้นทุนสร้างร้อยเดียว โอเค เรามาทำเกม ปีนี้เรามาทำเกม เกม พี ซี กันดีกว่า <laughs> ดิ เรามาทำเกม พี ซี กันดีกว่าครับ <laughs> ดันเจียน โจรสลัดสัตว์ตลก หุ่นยนต์ประวัติศาสตร์ อะไรวะเนี่ย ภาพยนตร์มอนสเตอร์ รีเวิร์สซีนี่คืออะไรอะ ซิม อาร์ พี จี แบบมอนสเตอร์ ที่เน้นคุณภาพ สองพัน เพราะเราต้องการตังค์เอาไว้ซื้อเครื่องเกมเครื่องนั้นนะครับ ปีนี้เราอาจจะยังไม่ซื้อเพราะเราต้องหาตังค์ โอเค พนักงานเราจะทำงานกันอย่างบ้าเลือด ลุยเลย เดี๋ยวนะ เกมมัน เกมนี้มันต้องไม่เรียบง่าย มันต้องไม่ง่าย แต่มันต้องอยู่ในโลก จริงระดับหนึ่ง น่ารักระดับหนึ่ง นาฏกรรมระดับหนึ่ง อย่างนี้ เออ ใส่ไปเลย เย่ สร้างเกมอีกแล้ว ยอดขายปีนี้ก็ กำไรปีนี้ก็ ก็ดีครับ ก็ดีครับ ใครออกแบบตัวละคร แกไง ผู้กำกับ จะหนีไปไหนล่ะ ใช้งานผู้กำกับก่อนกลับบ้าน โอเค ได้แสนแปด เกมบอยยังยังไอ้นี่อยู่อะยังไงก็ได้เรื่อยๆอยู่ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องสร้างเกมบอยอีก ขอโทษนะ ความสร้างสรรค์ เออไม่เอามันแพง เกมนี้ไม่ต้องสร้างสรรค์ขนาดนั้นมันมันแพงไป เพิ่มสิอื้อหือพลังงานอะ พลังงานจะหมดแย่เลย โอเค บั๊กมีน้อยหนึ่ง เกมนี้เสียงดีมาก เปลี่ยนชื่อ เกมที่สิบสาม เราจะตั้งชื่อมันว่า Monster อาร์ พี จี โอเค Monster อาร์ พี จี หนึ่ง คิดไม่ออก <laughs> ก็ลอกชื่อมันมา Monster อาร์ พี จี หนึ่ง ทำไมเราต้องส่งให้นักวิจารณ์ด้วยเราไม่เข้าใจ เอาขายเลย ไม่หรอกเกมนี้มันเครื่องนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วไงเรามาแบบ สร้างรายได้ไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วเรา จะทำ มินิเกมหกสัปดาห์อย่างนั้นเหรอ ทำเลยหาตังค์ เรามีเวลาหกสัปดาห์นะครับ เอาเรามาดูวิธีมอบรางวัลกันดีกว่าคุณผู้ชม เอ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านรางวัลออกแบบภาพยอดเยี่ยมได้แก่ หนึ่งพัน เฮ้ย Mystery One ได้ภาพยอดเยี่ยม ได้ หนึ่งพัน แล้ว ดนตรียอดเยี่ยม Super Mario Bros. อีกแล้ว รางวัลที่สอง ห้าพัน Space Barrier Senga นี่แซกแมนฮาร์ดดิ้ง ไม่ใช่เราหรอก เราไม่ติด พาราก้าเดอะแฮกเกอร์ของค่ายโซนี่ ผมอยากติด ตอนนี้ได้ภาพยอดเยี่ยมมาสองรอบแล้ว เพราะงานภาพขั้นเทพของเรานั่นเองครับคุณผู้ชม แล้วนะ อยากลองเพิ่มความสนุกของมินิเกมได้ไหม ไม่ เขียนเขียนให้เสร็จๆไป เออ โอเค ได้ตังค์ละ ประเด็นคือเรามาหาตังค์ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้กัน แล้วเรามาดูกันใหม่นะครับว่า ปีที่แปดแล้วเนี่ยเราจะมาสร้างเกมอะไรเป็นเกมต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า